สวัสดีค่ะ FC ที่เคารพทุกท่านนะคะ ก่อนจะไปดูบอนสีสวยๆของป้าแมวเนาะป้าแมวมีใบช้ำฉานะคะป้าแมวก็จะเลือกประมาณขนาดนี้ให้นะคะใน FC นะคะนี่นะนี่นะคะ FC เลือกแบบนี้เลยนี่นะคะ คือคัดเลือกแล้ว กิ่งแบบนี้จะไม่ค่อยมีไปให้นะคะ คือคัดให้อย่างดีเลยนะคะ คัดให้อย่างดีเลยนี่นะคะ มันก็มีติดไปบ้างนะคะจะว่ากันเพราะว่ามันเป็นปุ๋ยหมดแล้วนะคะป้าแมวก็คัดให้แล้วนะคะ อันนี้คือโลละ20 บาทนะคะ โลละ20 บาท จัดส่งให้ฟรีนะคะ FC ค่ะจัดส่งให้ฟรีเนาะนี่นะคะจัดส่งให้ฟรีจ้ะ มีทั้งโอนและปลายทางนะคะ ถ้าปลายทางก็ช่วยป้าแมวซื้อสัก8 กิโลนะคะ FC 8 กิโลขึ้นไปนะ ค่ะโลละ20 บาทนะคะ นี่ค่ะ โทร add ไลน์หาป้าแมวเบอร์นี้เลยนะคะ พี่ๆท่านที่สั่งป้าแมวมาแล้วนะคะป้าแมวส่งให้วันจันทร์ครบทุกท่านนะคะ พอดีบ้านป้าแมวฝนมันตกเนาะป้าแมวก็ผึ่งให้มันแห้งนะคะผึ่งให้มันแห้ง ไปถึง FC อ่ะมันอาจจะแบบเหมือนชุ่มๆน้ำแต่เพราะว่าในถุงน่ะมันอบไปนะคะ มันอบไปนะมันก็จะมีชุ่มๆบ้างลักษณะนี้ไปเลยนะคะ FC นะอันนี้มันแห้งแล้วนะคะ ค่ะ แมวจัดใส่ถุงแบบนี้ค่ะ ถุงละ4 โล4 โล80 บาท ใส่ถุงแบบนี้แล้วป้าแมวก็ไปแพ็คใส่กล่องอีกรอบนึงนะคะ FC ท่านที่สั่งป้าแมวว่ามีปลายทาง ปลายทางอ่ะจะถึงท่านก่อน1กล่องคือเป็น EMS นะคะ EMS เก็บตังค์จะถึงก่อน1กล่อง ส่วนที่เหลือก็อีกวันหนึ่งหรือ2วันก็จะถึง FC ทุกท่านนะคะ นี่คือป้าแมวก็มาแจ้งเหตุผลพี่ๆบางท่านที่ F ใหม่ๆเอ๊ะป้าแมวมาส่งฉันกล่องเดียว แล้วเก็บเงินไปเลยแล้วกล่องอีก3กล่อง4กล่องมาจะเก็บเงินอีกไหมก็โทรมาหาป้าแมวนะคะ ไม่เก็บแล้วค่ะ เก็บครั้งเดียวนะคะ เก็บครั้งเดียวที่สั่งปลายทางมานะคะ นี่ป้าแมวชี้แจงเนาะถ้าท่านใดโอนก็ไม่เก็บแล้วค่ะ ก็ส่งโอนก็ประมาณ2วันก็ถึงนะคะ เพราะว่ามันส่งธรรมดาไปนะคะ ไอ้ใบช้ำฉานะส่งธรรมดาค่ะ วันนี้ป้าแมวมีบอนสีสวยๆเป็นฟอร์มกอใหญ่ๆนะคะ FC เป็นฟอร์มกอใหญ่ๆ ไซส์ใหญ่เป็นไม้สร้างหัวแล้วนะคะ FC เลี้ยงนอกตู้ได้หมดทุกกระถางเลยนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้หมดเลยนะคะ ไม่ต้องว่าจะต้องอบไหมอะไรไหมนี่คือไม่ต้องอบแล้วนะคะ บอนสีนอกตู้ค่ะ อันนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ป้าเบอร์ป้าแมวอีกรอบนึงค่ะ อันนี้ป้าแมววันนี้จัดส่งฟรีนะคะ จัดส่งฟรีไม่มีค่าส่งนะคะ ถ้า FC ปลายทางก็ช่วยป้าแมวสัก2กระถางนะคะ ช่วยป้าแมวสั่งสัก2กระถางจ้ะ เดี๋ยวป้าแมวพามาดูด้านนี้ก่อนนะคะ FC เอาเป็นตับตระกูลหนุมานไปก่อนเนาะนี่นะคะ มาอันนี้ค่ะ ที่ป้าแมวบอก FC ป้าแมว อันนี้ป้าแมวพูดผิดชื่อเพราะว่าติดชื่อผิดไปนะคะ นี่คือ หนุมาน อันนี้เป็นตระกูลหนุมานนะคะ อันนี้เป็นหนุมานออกศึกค่ะ FC ใบเขาจะออกกลมลักษณะนี้นะคะหนุมานจะออกกลมแบบนี้นะ ออกศึกนะคะ ส่วน FC บอกป้าแมวฉันซื้อสีแบบเนี้ยแบบนี้คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะคะ แบบนี้คือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนค่ะ FC ใบเขาจะเรียวยาวแหลมนะคะ ผู้เฒ่าเฝ้าเรือนนะนี่นะคะ ใบเรียวยาวแหลม แล้วสีก็แตกต่างกันนะคะ สีผู้เฒ่าเฝ้าเรือนเนี่ยจะออกอม ม่วงๆนะคะม่วงๆหนุมานออกศึกเขาจะกัดแดงแบบนี้เลยค่ะ FC นี่นะคะ กัดแดงแบบนี้ขัดสมาธิก็จะกัดอีกอย่างเดี๋ยวป้าแมวจะไปหาต้นที่กัดสีมาให้ดูนะคะ ของป้าแมวมีขัดสมาธิจะอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ นี่คือออกศึกค่ะต้นนี้คือออกศึกนะคะ ค่ะป้าแมวก็มีออกศึกมาแบ่งปันในนี้เป็นไม้ที่มีหัวแล้วนะคะ FC ไปถึงใบเนี้ย ตัดทิ้งไปเลยนะคะ มันเป็นใบล่างนะ เป็นใบล่างนี่ใบใหม่ก็ออกมานี่นะคะ กัดสีมาแล้วมี2กระถางนะคะ มีมาให้2กระถาง นี่ค่ะ แบ่งปัน2กระถางเลยนะคะ กระถางละ150 บาทส่งให้ฟรีนะคะ150 บาทส่งให้ฟรีค่ะ มี2กระถางจ้ะ มาด้านนี้กันค่ะ เป็นม่านนางพิมพ์ที่ถามหากันมานะคะ ม่านนางพิมพ์นะคะ ม่านนางพิมพ์หรือไก่ชวนประคองนะคะ FC นี่นะคะ ไก่ชวนประคองหรือม่านนางพิมพ์อันเดียวกันนะคะ คู่ไปกับเจ้าสาวนะคะ คู่ไปกับเจ้าสาว เอาไป150 บาทเท่ากันค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ มีกระถางเดียว อันนี้มีมาอย่างละกระถางเองค่ะ ต่อมาด้านนี้ค่ะ นางสวาหะ นางสวาหะกัดสีมาแล้ว สวยๆแบบนี้มาแล้วเลย เอาไปคู่ก็ไปกระหงดารุณ FC ไปแยกกระถางได้เลยนะ คู่ไปกระหงดารุณเลย หงดารุณกัดสีมาเขาจะสวยมากนะคะ นางสวาหะนะคะ เอาไป150 บาทเท่ากันค่ะ มีมาอย่างละกระถางค่ะ มาด้านนี้ค่ะ อันนี้เป็นฮกหลงบุษบานะคะ บุษบาเขาจะกัด ชมพูทั้งหมดเลยนะคะ FC เขาจะกัดหมดเลยนะคะ ไม่เหลือเลยนะจะกัดหมดเลยป้าแมวขายให้กระถางละ350 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีจ้ะ350 บาทนะคะ มีมา2กระถางค่ะ ในกระถางนี่มี8ต้นนะคะ กระถางละ8ต้นเนาะกระถางละ8ต้นนะคะ กำลังแทงหน่อขึ้นมาด้วยนะคะ FC นี่นะคะ กระถางละ8ต้นนะ อันนี้ป้าแมวก็ตัดทิ้งไปนะคะ กวนอิมค่ะ กวนอิมสวยๆเลย FC เวลาเขากัดสีมาจะสวยมากนะคะ มีในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ นี่นะคะไซส์ใหญ่แข็งแรงแล้ว เอาไป150 บาทจ้ะ ส่งให้ฟรีค่ะ เสน่ห์จันทร์ประกายดาว นี่นะคะไซส์นี้เลย เวลาโตไปเขาจะกัดเป็นชมพูสวยมากนะคะ FC นี่นะ เอาไป150 บาทจ้ะ ส่งให้ฟรี มีกระถางเดียวจ้ะ ม้ากันทกะ ม้ากันทกะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะคะ FC ไปใส่กระถาง8กระถาง10ได้เลยนะ อันนี้ไป100 บาทค่ะ ม้ากันทกะนะคะ ปลาบูทอง นี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ FC ในกระถางนี้มี2ต้นจ้ะ เป็นไม้สร้างหัวแล้วค่ะ แข็งแรงนะคะปลาบูทอง เอาไป150 บาทค่ะ ส่งให้ฟรีจ้ะ นินนายลาค่ะ ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะ FC มีมาแบ่งปัน2กระถางค่ะ กระถางละ150 บาทนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ เวลาเขาโตมาเขาจะกัดสีสวยมากค่ะ นินนายลานะคะ มีมาให้2กระถางจ้ะ หนุมานเข้าเฝ้าค่ะ มีในกระถางนี้มี2ต้นนะคะ FC กระถางนี้มี2ต้นนะเข้าเฝ้าจะกัดออกไปชมพูนะคะเอาไป150 บาทค่ะ150 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีจ้า มาด้านนี้ค่ะนี่ได้กอใหญ่แน่นแบบนี้ไปเลยนะคะนี่นะได้กอใหญ่ๆแน่นบึกๆแบบนี้เลยน่าจะได้ประมาณสัก10ต้นได้นะคะนี่นะ10ต้นได้10ต้นถ้าไม่10ต้นก็8-9ต้นแล้วค่ะประมาณเนี้ยนะคะไม้สร้างหัวแล้วค่ะ FC กระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่200 บาทส่งให้ฟรีนะคะ200 บาทส่งให้ฟรีค่ะมัคควานค่ะมัคควานไซส์ใหญ่นะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วค่ะอยู่กระถาง6นิ้วนะคะ FC เปลี่ยนเป็นกระถาง8นิ้วได้เลยนะคะหรือยังไม่เปลี่ยนก็ได้ค่ะให้เขาแทงใบใหญ่ๆขึ้นมากว่านี้อีกนะคะนี่นะคะ200 บาทส่งให้ฟรีค่ะ ต่อมาเป็นพระนครค่ะ พระนครเป็นบอนใบกลมในกระถางนี้มี3ต้นค่ะ FC ขอ200 บาทนะคะ200 บาทค่ะ ส่งให้ฟรีนะคะ200 บาทจ้ะ เพชรบ้านปทุมค่ะ FC ไซส์ใหญ่แข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะนี่นะคะเป็นไม้ที่แข็งแรงค่ะทั้ง2ต้นเลยทั้ง2กระถางนะคะมีกระถางละ2ต้นค่ะ ขอกระถางละ150 บาทจ้ะจัดส่งให้ฟรีนะคะ150 บาทส่งให้ฟรีค่ะมีมา2กระถางค่ะ นี่นะคะเพชรบ้านปทุมค่ะ ป้าแมวขายเป็นไม้ฟอร์มกอหมดเลยนะคะ FC ไซส์แข็งแรงใหญ่ค่ะ มาด้านนี้ค่ะ ปีกกินนารีปีกกินนารีนะคะในกระถางนี้มี3ต้นปีกกินนารีหายากนะคะไม่ค่อยมีนะปีกกินนารีนะคะเอาไป150 บาทเท่ากันค่ะส่งให้ฟรีค่ะ3ต้นนะ มาต้นนี้ค่ะ ต้นนี้เดี๋ยวดูชื่อก่อน ต้นนี้ลืมชื่อนะคะในกระถางนั้นมี3ต้น ก็คิด150เท่ากันนะคะเดี๋ยว นึกออกเดี๋ยวป้าแม่จะกลับมาบอกนะคะต้นนี้เป็นบอนที่ด่างสวยค่ะ
อย่างสนุกเลยบนหาด
ต่อมาต้นนี้นะคะ มหาเศรษฐีค่ะ FC มหาเศรษฐีในกระถางนี้มี4ต้นนะคะ4ต้นค่ะ FC 4ต้น เวลาเขาจะออกสวยแดงแดงด่างสวยนะคะด่างทุกใบนะคะ FC ด่างทุกใบได้4ต้นเนาะ4ต้นนี้150 บาทส่งให้ฟรีค่ะ150 บาทส่งให้ฟรีนะคะ FC เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะคะเนี่ยนะใช้แข็งแรงค่ะ มาด้านนี้ค่ะอีกต้นหนึ่งเขาจะป้ายเหมือนกันเลยนะคะป้ายเหมือนกันเลย สมบัติสยามนะคะนี่นะคะ FC ใบเขาจะไม่เหมือนกันนะคะมหาเศรษฐีกับสมบัติสยามนะคะนี่เป็นบอนป้ายอีกต้นหนึ่งค่ะเห็นไหมคะ FC ใบจะไม่เหมือนกันค่ะ นะคะ สมบัติสยามกับมหาเศรษฐีนะคะ ใบจะไม่เหมือนกันสมบัติสยามนี่ป้าแมวขออยู่ที่ 200 บาทนะคะ FC 200 บาทส่งให้ฟรีนะคะ เป็นไม้ที่มีหัวแล้ว FC ไปเปลี่ยน ทำจำนวนได้เลยนะคะนี่มีน้องออกมาแล้วนะนี่นะคะ สมบัติสยามขอ200 บาทส่งให้ฟรีนะคะ เอาไปเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนดินใหม่เลยนะคะเนี่ยสมบัติสยามค่ะ มหาเศรษฐีในกระถางนี้มี4ต้นนะคะ มีกระถางเดียวจ้ะ150 บาท มหาเศรษฐีสมบัติสยาม200 บาทนะคะ FC บอกราคาป้าแมวด้วยเนาะ อับสรสวรรค์ค่ะ FC อับสรสวรรค์ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย มีมาให้2กระถางค่ะ กระถางละ2ต้นค่ะ150 บาทค่ะ150 บาทนะจ๊ะ มีมา2กระถางค่ะ รักเอ้ยนี่นะคะ รักเอ้ยด่างสวยๆแบบนี้ มีมา2กระถางนะคะ กระถางละ200 บาทค่ะ รักเอ้ยนะคะจัดส่งให้ฟรีค่ะ200 บาท มาต้นนี้ค่ะ สีคุณปื้มค่ะ FC สีคุณปื้มนะคะ อันนี้น่าจะคู่ไปกับไก่ม้วนนะ ไม่แน่ใจนะต้นนี้นะคะ150 บาทนะคะ สีคุณปื้มค่ะ ด่างสวยๆแบบนี้นะคะ ชินบัญชรหน้าชมพูค่ะ เวลาเขากัดสีไปแล้วเขาจะเป็นชมพูทั้งใบเลยนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นค่ะ เอาไป150 บาทค่ะ มีกระถางเดียวจ้ะ ในกระถางนี้แดงสวยสดนะคะ แดงสวยสดเลยนี่นะคะ FC แบบนี้เลยได้4ต้นนะคะ ในกระถางนี้4ต้นนะคะ ชื่อว่าอะไรพญาดำรงกับนางรากสดเทวีนะคะ กระถางนี้นะ เป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยค่ะ FC ไปเลี้ยงเปลี่ยนกระถางใหม่หรือยังไม่เปลี่ยนก็ได้นะคะ ให้น้องอยู่แบบนี้ก่อนให้ใบใหญ่เขาจะแดงสวยสดมากนะคะ4ต้นนี้ขออยู่ที่150 บาทค่ะ สวยมากค่ะ ดารานพรัตน์ค่ะ มีกระถางเดียวค่ะ หลอดใหม่ออกมาก็ด่างสวยๆเลยนะคะ ไป100 บาทจ้ะ รัตนสินป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ FC นี่นะคะป้ายสวยๆแบบนี้เลยนะกระถางนี้มี3ต้นนะคะ แล้วก็ยังออกน้องมาให้อีกนะคะ นี่มีออกน้องมาให้อีกนะคะ150 บาทนะคะ ส่งให้ฟรีค่ะ รัตนสินนะคะกอนี้มีกอเดียวจ้ะ สีกาญจนาเจน2ค่ะ สีกาญจนาเจน2นะคะ มีมาให้2กระถางค่ะ กระถางละ150 บาท ส่งให้ฟรีค่ะ อันนี้เลี้ยงนอกตู้ได้เลยนะ FC ไม่ต้องไปอบแล้วนะ ไม้แข็งแรงค่ะนี่นะคะ ต่อมาหลวงพ่อพูนค่ะ มี ในนี้มี2ต้น กระถางละ2ต้น นี่นะคะ FC กระถางละ2ต้นนะคะ กระถางละ150 บาทค่ะ ส่งให้ฟรีค่ะ หลวงพ่อพูนนะคะ เวลาเขากัดสีออกมาจะออกชมพูสวยค่ะหลวงพ่อพูน กวนอูมาถึงกวนอูแล้วค่ะ FC เป็นฟอร์มกอเลยนะคะอันนี้น่าจะได้หนุมานไปอีกต้นหนึ่งนะคะนี่นะ จะเป็นหนุมาน ออกศึกหรือหนุมานเข้าเฝ้าไม่แน่นะคะ FC ต้นนี้นะเอาไปต้องเอาไปลุ้นสีนะคะต้นนี้ยังไม่ลุ้นสีนะ FC ไปแยกได้เลยนะรวมไปก็กวนอูฟอร์มนี้นะคะ150 บาทนะคะ150 บาทจ้ะกวนอูค่ะ คู่กับหนุมานไป พันดาวค่ะในกระถางนี้มี2ต้นแต่ละกัดสีมันจะสวยมากค่ะพันดาวเอาไป100 บาทจ้ะ นี่มาถึงสัจธรรมค่ะ FC สัจธรรมเนี่ยเป็นบอนที่สวยนะคะสวยมากเป็นกอใหญ่นะคะนี่นะออกลูกออกหลานมาแล้วนะกระถางเนี้ย ต้นใหญ่ๆเลยคือ2ต้นแล้วยังออกน้องมาอีก2ต้นแล้วนะคะสัจธรรมนะคะ นี่นะคะ เอาไป100 บาทค่ะ หลวงราชเสน่หาค่ะ FC ในกระถางนี้มี3ต้นนะคะ3ต้นเลยนะคะ หลวงราชเสน่หาค่ะขออยู่ที่150 บาทค่ะหลวงราชเสน่หาจ้ะ มาด้านนี้ค่ะเป็นไม้สวยอีก1ต้นค่ะ มหาดไทยนะคะมหาดไทยเป็นไซส์ใหญ่ เอาไป100 บาทค่ะในกระถางนี้มี2ต้น เลี้ยงฟอร์มกออย่างนี้แหละค่ะ FC ไม้เขาจะสวยดีอย่าไปเลี้ยงต้นเดียวนะคะเลี้ยงให้เลี้ยงฟอร์มกอค่ะสวยค่ะ100 บาทนะคะมหาดไทย ต้นนี้มณีล้อมเพชรนะคะ มณีล้อมเพชร ในกระถางนี้มี3ต้นค่ะ FC เอาไป100 บาทค่ะมณีล้อมเพชรนะคะ มาด้านนี้ค่ะ ด้านนี้มีรัตนสินเป็นไม้รวมๆเลยนะคะ ต้นนี้เรืองพระนารายณ์นะคะเรืองพระนารายณ์เป็น1ต้น ต้นนี้จำชื่อไม่ได้อีกแล้วนะคะ ในกระถางนี้รวมไปทั้งหมด มี แล้วก็มัคควานเป็นต้นนะคะ4สายพันธุ์นะคะ4สายพันธุ์เอาไป100 บาทค่ะ4สายพันธุ์ค่ะ100 บาท มาด้านนี้ค่ะ เท้าลำไพค่ะป้ายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ FC เท้าลำไพนะคะ ในกระถางนี้มี2ต้นนะคะเอาไป100 บาทค่ะเท้าลำไพจ้ะ มาด้านนี้ค่ะนี่ค่ะ FC กำลังกัดสีมาสวยมากนะคะ แล้วเขากัดสีแล้วสวย ใบเขาจะยาวใบเขาจะยาวมากนะคะใบเขาจะยาวมากกว่านี้ พระนาง สุจิตตานะคะพระนางสุจิตตานะคะป้าแมวเอามาให้ดูเขายังไม่กัดสีเท่าไหร่นะคะยังไม่กัดสีเนาะนี่เดี๋ยวจะกัดสีมากกว่านี้แล้วแต่ป้าแมวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะสวยมากค่ะนี่ป้าแมวมีมาแบ่งปันนะคะพระนางสุจิตตาไปกระถางละ150 บาทนะคะ FC มีมาให้ทั้งหมด3กระถางนะคะ กระถางละ150 บาทจ้ะนี่นะคะ สวยมากค่ะพระนางสุจิตตานะคะมีมาแบ่งปัน3กระถางค่ะ ค่ะวันนี้ป้าแมวก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปัน FC เท่านี้นะคะ ขอ FC ทุกท่านมีความสุข สวัสดีค่ะ